ก็เดี๋ยววันนี้ป้านุชจะไป ใช้บริการของหลวง เกี่ยวกับการ ดูแลสุขภาพฟันนะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ไปใช้บริการ จาก dentist ที่ government ที่นี่เขา ให้กับผู้ที่ รายได้น้อยนะคะ อย่างป้านุชซึ่งตอนนี้ไม่มีงานทำแล้ว <laughs> ก็คือรายได้ไม่ถึง 30 ก็เลย30,000ใช่ไหม 30,000 ต่อปี ก็ถือว่า มันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียในความรู้สึกนะคะ เพราะว่า ข้อดีคือเราไม่ต้องจ่ายเพราะว่าการทำฟันที่นี่มันค่อนข้างแพงมาก แล้วก็มีเพื่อนคนไทยหลายคนเลย แนะนำบอกทำไมไม่ไปทำที่เมืองไทยถูกกว่าเยอะ แล้วอย่างป้านุชไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้วไงฮะ เราอยู่เมืองนอกนานมาก และอย่างช่วงนี้ป้านุชก็ไม่ได้มีรายได้อะไรที่ สามารถจ่ายได้เอง เพราะว่าป้านุชทำงานเขาเรียกว่า self employ เราต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะ โดยเฉพาะ เรื่องฟัน ก็เลยตอนที่ทำ อะไรอะสะพานฟันนะคะ ไม่รู้ว่า เพื่อนๆได้เข้าไปดูหรือเปล่า ช่วงแรกๆที่ป้านุชทำช่อง YouTube เลยนะคะป้านุชจะพูดเรื่องการใช้เงิน invest กับสุขภาพตัวเองนะคะ ก็คือการเอาเงินไปทำฟัน ก็ถือว่า คุ้มนะคะ เพราะว่า พอเราอายุมากขึ้น สิ่งแรกที่จะ กระดูกนะคะ แล้วก็โครงฟันนี่มันต้องอยู่กับเราตลอดชีวิต แล้วโดยเฉพาะคุณอายุมากขึ้น ระบบย่อยอาหารคุณก็จะแย่ เช่นกันตามวัยใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ย คุณต้องรักษารากฟันให้ดีที่สุด ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ตอนนี้ป้านุชก็อากาศเริ่มเย็นก็เริ่ม ใส่ถุงเท้า ก็ช่วงนี้มีนัด 11 โมงเช้านะคะ ของ ทันตแพทย์ที่นี่ ก็เดี๋ยวจะมาเมาส์ให้ฟังว่าวันนี้ป้านุช โดนไปเท่าไหร่ แล้วทางหลวงเนี่ยเขาจะจ่ายเท่าไหร่ เขาบอกว่า 100% เต็มนะคะ recover แต่มันก็ไม่ใช่ทุกอย่างอะนะคะ แต่ก็มาดูว่า วันนี้ คุณหมอแจ๊สนะคะนางน่ารักมาก คลินิกนี้เป็นคลินิกแรกที่ป้านุช มาใช้บริการนะคะ แล้วก็ไม่ใช่สิครั้งที่สองเพราะว่าครั้งแรกเราก็ไปแค่ไปเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าป้านุชย้ายมาจากโตรอนโตใช่ไหมล่ะ dentist อะไรอย่างเงี้ยมันก็แพง แต่ตรงนี้มันก็ใช่ว่าถูกนะคะ ก็เลยเอ๊ะ เผื่อเพื่อนๆสาวๆคนไหน มาอยู่ต่างประเทศ แล้วอยากสนใจในเรื่องของการรักษาสุขภาพฟันนะคะ หรือถ้าอยู่แล้ว แล้วเกิดมีปัญหาเรื่องฟันนะคะ เรื่องฟันสุขภาพฟันเนี่ย คุณจะเริ่มยังไงดีแล้วต้องทำอะไรบ้าง ก็เข้ามาฟังช่องป้านุชนะคะ เดี๋ยวจะมาเมาให้ฟัง ว่า คุณต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง นะคะ แล้วก่อนที่คุณจะ ตัดสินใจ ดูแลสุขภาพฟัน คุณต้องมีข้อระวังแล้วก็ วงเงินอะไรบ้าง เพราะที่นี่นะคะ ไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ ที่เมืองไทยนี่ก็ ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ ดีแต่เผอิญว่า ป้านุชอยู่ที่เมืองนอกป้านุชเลยมาแบ่งปันในประสบการณ์ของ ป้านุชเองที่อยู่เมืองนอกนะคะและอย่างที่บอกค่ะตอนนี้ก็คือครั้งแรกที่ จะมาใช้ บริการ หรือ cover ของ หลวงที่นี่ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า มีขั้นตอนอะไรบ้าง แล้วเขามีเอกสารอะไรให้ป้านุชบ้าง แล้วเดี๋ยวจะมาเมาให้ฟังค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปหาหมอเจ็บฟันก่อนนะ หวังว่าคงไม่เจ็บอ่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยเรื่อง ป้านุชครั้งแรกได้ใช้ผลประโยชน์ของ government ที่นี่นะคะเขาเรียกว่า dentist plan นะคะ เพราะว่าตั้งแต่อยู่แคนาดามาเนี่ย เพราะว่าป้านุชไม่ได้ทำงานข้าราชการใช่ไหมคะ เป็นเขาเรียก self employee ก็คือถ้าคุณจะไปหาหมอฟัน โดยเฉพาะหมอฟันนะคะ คุณจะต้องควักกระเป๋าเงินตัวเอง ก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ แล้วก็ ป้านุชน่ะลูก2คน สมัยก่อนนะคะ ก็พูดตรงๆว่าแทบหาเงินเนี่ยคือส่งเสียให้เขาเรียนใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เขาก็เรียนจบแล้วก็ถือว่าตอนนี้เงินที่เราพอมีเราก็ต้องเอามาดูแลสุขภาพแหละ แต่ตอนที่เราทำงานเนี่ย แล้วโดยเฉพาะเราทำงานเกี่ยวกับ เขาเรียกไงอะต้องเจอคนเยอะๆ สุขภาพฟันนะคะ มันคือ image ของเราอย่างหนึ่ง ถึงแม้ว่าคุณไม่ได้ทำงานที่จะต้องเจอคนเยอะๆ แต่มันก็เป็นสุขภาพ ร่างกายส่วนตัวนะคะ ที่คุณและทุกคนจะต้องดูแลอยู่แล้วนะคะ ก็ประมาณว่าสมัยก่อนนู้นนะเนาะแม่เราพ่อแม่เราก็ไม่ค่อย มีเงินนะคะ พูดถึงแม่ปันดุษนะ แต่สมัยเนี้ยเด็กสมัยเนี้ยโชคดีมากที่ เรื่องฟันเนี่ย พ่อแม่อย่างป้านุชเนี่ยบอกให้ลูกๆเนี่ยไปดูแลฟันกันให้ดีที่สุด เพราะว่า เวลาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย ฟัน มันคือสิ่งสุดท้ายที่เราจะต้องอยู่จนแก่ใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเวลาที่เรากินอาหารเข้าไป มันจะเป็นกระเพาะมีผลกระทบต่อระบบ ย่อยแล้วก็เข้าไปในลำไส้ พูดถึงลำไส้เดี๋ยวป้านุชจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับการ endoscopy หลัง endoscopy ที่คลิปที่แล้วป้านุช พูดค้างไว้นะคะว่า คุณหมอให้ไปหาอย่างหนึ่ง แต่ตรวจออกมาดันไปเจออีกอย่างหนึ่ง แล้วสามารถเป็นเคสทำให้เป็นมะเร็งในลำไส้ได้ คือเชื้อแบคทีเรียอะไร แล้วก็คืออยากจะมา เมาสู่กันฟังนะคะป้านุชนะคะ ถ้าใครเพิ่งแวะเข้ามาเดินเข้ามาในช่องป้านุชก็ nice to meet you นะคะ วันนี้ป้านุชก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้ dentist plan หรือผลประโยชน์ที่หลวงที่นี่เขาให้กับ คนที่เป็น immigration แล้วก็ตอนนี้ป้านุชก็ได้เป็น คนแคนาเดียนไปแล้วนะคะ ก็คือประมาณว่าเราอยู่นานจนถึงว่าเราสามารถได้ benefit หรือ cover นะคะ โดยที่เราไปหาหมอสุขภาพนู่นนี่นั่นนะก็ถือว่าเป็นความประทับใจอย่างหนึ่งของป้านุชนะคะ เพราะว่า อย่างปีที่แล้วเนี่ยป้านุชเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมคะเข้าโรงพยาบาลก็คือต้องมีการจี้กำแพงมดลูกเราก็กลัวเหมือนกันนะว่ามันจะแพงไหมเพราะว่าเราจะต้องใช้ยาใช้จะนอนค้างหรือเปล่า มันก็เป็นความกังวล เพราะเราก็ไม่อยากเดือดร้อน เงินที่เก็บแล้วก็ ว่าที่สามีใช่ไหมคะแต่สุดท้ายป้านุช ถ้าไม่ได้เสียสักบาทนึงเสียแค่ผ้าอ้อมอ่ะพูดตรงๆใช่ไหมคะก็ถือว่า มันเป็นผลหนึ่งที่เราเสียภาษีล่วงหน้านะคะเพราะป้านุชทำธุรกิจเนี่ยป้านุชต้องเสียภาษี ทุกปีนะคะนี่คือผลประโยชน์ แล้วก็ผลลัพธ์ที่เราได้จากการที่เราเสียภาษี มันก็ดีนะคะ แต่บางทีภาษีมันก็เยอะเกิน ที่ป้านุชมาพูดในเรื่องนี้เพราะว่า ตั้งแต่ป้านุชปิดร้านแล้วไม่ได้ทำกิจการแล้ว รายได้มันก็ตกลงถูกไหมคะ เพราะว่าคนที่จะได้ dentist cover ของ government ที่นี่คุณจะต้องมีรายได้ต่ำกว่า 30,000 ต่อปีนะคะ หรือ 30 30,000 per year นะคะป้านุชก็ปีที่แล้ว ก็ให้พี่ทอมเขาทำ accountant ให้นะคะ โดยการ ส่งภาษีให้ ก็สรุปก็คือรายได้ป้านุชไม่ถึง เขาก็เลยป้านุชอยู่ใน ข่ายที่ว่าโอเค เป็นบุคคลไม่มีรายได้ ก็คือไม่มีพอที่จะต้องมานั่งเสีย dentist เพราะว่า dentist ที่นี่แพงไม่รู้ที่เมืองไทย แพงไหม แต่คิดว่าน่าจะถูกกว่าแคนาดาอยู่แล้ว ที่เพื่อนคนไทยหลายคน เออทำไมไม่ไปทำที่เมืองไทย เมืองไทยถูกกว่าเยอะนู่นนี่นั่น เราก็เข้าใจนะว่าเออเมืองไทยยังไงก็พูดภาษาเดียวกันเขาอธิบายเราก็เข้าใจ แต่เผอิญว่าป้านุชอยู่เมืองนอกเสียส่วนใหญ่นะคะถ้าเกิดเราทำอะไรที่เมืองไทย แล้วเกิดมีปัญหา ถ้าไปหาหมอที่นี่เขาก็ต้อง start all over เริ่มต้นใหม่หมดเลยใช่ไหมคะ ฉะนั้นป้านุชก็เลยว่าเออยอมเสียเงิน แล้วก็เสียเวลาที่นี่ดีกว่านะคะ เพราะว่าอย่างน้อยถ้าเกิดมีประเด็นการ follow up หรือการตรวจสุขภาพช่องปาก อะไรอย่างเงี้ยป้านุชจะได้หาหมอที่นี่ไม่ใช่ว่าบินเหาะไปเมืองไทยตลอดมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าคุณอย่าลืมนะคะว่า แต่ละแพทย์ทันตแพทย์แต่ละคนเนี่ย งานของคนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเราก็ต้องมองว่าเออถ้าเราอยู่เมืองไทย แน่นอนป้านุชก็ต้องหาหมอเมืองไทย แต่ชีวิตส่วนใหญ่ป้านุชอยู่ที่เมืองนอกป้านุชก็ต้องหาหมอเมืองนอก อันนี้แล้วแต่นะคะ นี่มา เล่าเมาส์สู่กันฟัง อันนี้คือพูดในเรื่องประสบการณ์และความคิดของตัวเองว่าทำไมถึงยอมที่จะเสียเงินมากกว่าที่จะไปเสียที่เมืองไทยนะคะ และในกรณีนี้ก็คือป้านุชเนี่ยไม่ได้มีรายได้ใช่ไหมคะ ตอนนี้เขาเลยบอกว่า Canadian Dentist Care Plan ก็ถือว่า โชคดีนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ว่ามีหลายคนที่ได้ แล้วก็ไอ้ Dentist Care เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเพิ่งให้หรือว่าให้กันมานานแล้ว แต่ก็ดีใจว่าป้านุชก็ลดค่าใช้จ่ายไปส่วนหนึ่งนะคะ เพราะวันนี้ ทางหลวงเนี่ยเขาจะส่งเอกสารมาให้นะคะของบริษัทประกันสุขภาพ ก็คืออยู่ในส่วนของ การดูแลสุขภาพฟัน เขาก็จะมี book list นะคะบอกรายละเอียดว่า ถ้าคุณไปหาหมอฟันนะ คุณจะได้ cover คุณไม่ต้องจ่ายนี่ คุณไม่ต้องจ่ายนั่น วันนี้ป้านุชได้ทำอะไรอะ ตรวจช่องปากใช่ไหมคะ แล้วก็ป้านุชมีสะพานฟันอยู่สองข้างตรวจความเรียบร้อยว่ามันมีอาการเจ็บไหมป้านุชก็มีรากฟันนะคะอันนี้ทำมาตั้งนานทำตั้งแต่เมืองไทยนะคะ ก็จะได้ 30 ปีแล้วมั้งก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะคะ วันนี้ก็เลยได้ไปสแกนนะคะ คือเขาใช้เครื่องสแกนช่องปากเรา ก็เดี๋ยวเขาจะส่งเป็นแฟกซ์มาให้นะคะ ก็อยากจะรู้ว่าเรามีปัญหาอะไรบ้างแต่คือ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญใหญ่หมอใหญ่เขาเข้ามาเขาก็มาตรวจเจ็บไหมบอกก็ไม่มีนะ ถ้าเราไม่มีเจ็บก็ไม่มีเจ็บเพราะเราดูแลสุขภาพฟันเราอย่างดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ จะได้เอกสารเพื่อยืนยันว่า เนี่ยตอนแรกเขาจะให้เอกสารมาให้เราอ่านว่าเราเนี่ย เหตุผลอะไรเราถึงได้มีผลประโยชน์ในด้านนี้ทางหลวงที่นี่นะคะเขาก็จะส่งเอกสารมาอธิบายโอ้ถ้าเราอายุเท่านี้ภาษีเราเท่านี้ รายได้เราเท่านี้โอเคคุณอยู่ในข่ายของที่คุณอาจจะไม่มีรายได้พอที่จะดูแลสุขภาพฟันของคุณเราก็จะดูแลสุขภาพฟันของคุณให้โดยการจ่ายให้ส่วนหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็บอก ก็ดีนะเพราะว่าเขาก่อนพนุจ่ายที่ทำ สะพานฟันไปควักกระเป๋าตัวเองนี่ก็ แสนแสนเกือบ200,000อะ7,000 8,000แล้วก็ระยะเวลาแล้วทำช่วงโควิดกับคุณถ้า ใครติดตามช่องป้านุชน่าจะได้ยินข่าวได้ยินช่องที่เกี่ยวกับป้านุชทำ รากฟันหรือสะพานฟันช่วงโควิดเพราะช่วงนั้นโควิดทำแล้วป้านุชยังใส่ฟันปลอมเขาเรียก temporary ใช่ไหมคะบล็อกอยู่ๆมันหลุดออกมา เราก็กลัวจะติดเชื้อใช่ไหมคะเพราะไอ้โควิดมันปิดตั้งกี่ปี3ปีแล้วทำเราป้านุชทำช่วงต้นปี2019ใช่ไหมคะพอต้นปี2019พอปลายปี2019คลินิกต้องปิดแล้วก็20 21ปิดถาวรแน่นอนใช่ไหมคะแล้วถึงได้มาทำต่อ22เขาเปิดครึ่งๆกลางๆเขาก็ต้องเลือก patient ก็คือเลือกคนไข้เพื่อจะเข้ากลับไปทำก็ป้านุชก็ต้องรีบกลับไปทำไม่งั้นไอ้ฟันที่เขากรอเอาไว้เพื่อจะรอให้สะพานฟันมันครอบเนี่ยมันอาจจะติดเชื้อได้ก็ถือว่าโชคดีว่า ทำเสร็จก่อนปิดยาวของโควิดอีกทีหนึ่ง เรื่องฟันนะคุณ ยิ่งคนยิ่งอายุเยอะเนี่ยนะคะต้องดูแลฟันกันอย่างดีนะคะบางทีช่วงด้วยวัยของปนุษเนี่ย53จะ54อีกไม่กี่เดือนเนี่ยนะคะปนุษเป็นคนที่ไม่เคี้ยวของแข็งนะคะ ของกรอบที่แบบกรอบจะต้องแบบครัชเลยเป็นแบบนี้นะคะปนุษจะไม่กินเลยเพราะรู้ว่าเห็นเพื่อนเห็นคนในครอบครัวนะคะชอบเคี้ยวน้ำแข็งกันอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ประมาณว่า คนมันชอบอันนี้ก็แล้วแต่นะคะแต่ถ้าคุณทำอยู่นะคะขอเตือนว่า เลิกกินนะคะเพราะว่า ฟันเนี่ยเวลาถ้ามันแตกไป นะคะมันแตกไปหรือมันหลุดไปเนี่ย และช่วง ยุคปัจจุบันนะคะมันเป็นอะไรที่แพงค่อนข้างแพงมากเลยนะคะอย่างเพื่อนบางคนเขาไปกินอะไรหอยแครงลวกใช่ไหมบางทีหอยแครงลวกมันไม่เปิดแล้วก็ต้องใช้ฟันเป็นไงล่ะฟันหน้าแตกเลยค่ะ ดีนะปนุษกินที่เขาแกะมาแล้วก็เลย หายไปแต่นี่ก็แตกไปนิดนึงไม่รู้จำไม่ได้แล้วว่าไปใช้ฟันส่วนไหนตอนที่แม่เห็นบอกไอ้นุช ไปทำฟันเนี่ยฟันตรงนี้แตกแต่หมอก็บอกว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากนะคะแต่มันอาจจะเป็นรอยบิ่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้น่าเกลียดวันนี้ฟันขาวทาลิปสติกได้แล้ว ก็วันนี้นะคะคุณหมอแจ๊สนะคะเขาชื่อตัวน่ารักตัวเล็กๆนะคะ ก็ปนุษก็โดนไปอะไรมั่งอะ scaling polishing recall exam แล้วก็ for radio ก็อะไร radiograph radiograph panoramics radiograph ก็คือไอ้ที่เป็นสแกนนะคะนี่อ่านให้ฟัง แล้วก็ pay by Mastercard ก็คือเราต้องมีส่วนหนึ่งที่จะต้องจ่ายนะคะสิ่งที่ทางของ Health เนี่ย Health ของ government เนี่ยเขาไม่ cover นะคะก็เสียไปอะไรป้านุชเสียไป50 50เท่าไหร่50 58ถ้าเป็นเงินไทยเท่าไหร่ล่ะ แต่ถ้าป้านุชไม่ได้ ประกันของสุขภาพฟันของรัฐบาลนะคะป้านุชจะต้องเสียทั้งหมด 367.42 ไหนมาคิดซิเงินไทยเท่าไหร่ตอนนี้เงินไทยเท่าไหร่คะ บาทละ23ตอนนี้ทองก็แพง ค่าเงินไทยก็ไม่เคยขึ้นสักทีมีแต่ตกแล้วก็ตกนะคะ อ่ะตีซะ1ดอลแคนาเดียนนะเท่ากับ23บาทเอาง่ายๆนะแต่วันนี้ถ้าเกิดป้านุชไม่ได้ใช้ผลประโยชน์ของทันตแพทย์ของที่หลวงเขาให้มาเนี่ย 367.42 คูณ23โอ้ วันนี้ป้านุชต้องควักกระเป๋าเองนะคะประมาณ 8,450 บาท ก็เยอะนะเยอะนะเกือบหมื่นนะเกือบหมื่นนะยิ่งคนไม่มีรายได้นี่เยอะนะคะอ่ะแต่วันนี้ป้านุชเสียไปแค่ 50.58 คูณ 23 เสียไป 1,163 34 เซนต์ คือไอ้สิ่งที่เขาไม่ได้ cover นะคะก็ถือว่าประหยัดเงินไปได้เยอะนะคุณ เพราะว่าช่วงนี้อะไรมันก็แพงนะคะ อะไรก็แพงแล้วทันตแพทย์ ของพวกนี้มันก็แพงมาก อ๋อ นี่ไง อันนี้ที่แพงที่สุดก็จะเป็น scaling 3 unit อ่าฮะ exam อะไรที่ถูกสุดอะ polish ขัดเงาฟัน 9 เหรียญถูกที่สุด ก็เนี่ยค่ะ สุขภาพฟันนะคะคุณ ถ้าคุณมาอยู่เมืองนอกเนี่ย นะคะ ถ้ามาอยู่เมืองนอกแล้วถ้าเกิดแฟนคุณไม่ได้แนะนำแล้วเกิดคุณอยากจะดูแลสุขภาพฟันเนี่ย คุณไปเลยค่ะ ไปที่คลินิก ไป consultation เข้าไปที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะปนุษก็เป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าตอนที่ปนุษเลิกกับแฟนคนแรกอะ สามีคนแรกนะคะเขาก็ไม่ได้มาบอกปนุษว่าเออเธอต้องไปหาหมอฟันนะ เธอต้องไปทำพาสปอร์ตนะ เธอต้องไปทำใบขับขี่ ปนุษทำเอง และถือว่าเรามีกัลยาณมิตรที่ดีที่เขาช่วยแนะนำนะคะในเรื่องของการทำวีซ่า การกรอกimmigration แต่ถ้าเรื่องฟันเนี่ยปนุษจัดการเองเพราะถือว่าเออเราได้เวลาแล้ว เพราะช่วงนั้นจำได้เลยว่าเออไม่ต้องส่งเสียให้ลูกแล้วนะคะก็รู้สึกเออเงินเรามีอยู่ก้อนเนี้ยเงินที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยเราอยากจะทำอะไรเราบอกเอองั้นเราต้องทำฟันดีกว่าเพราะว่าฟันปนุษอะโหว่สองข้างพูดแบบไม่อายนะ โหว่สองข้างก็คือไม่มีฟันก็คือมีแต่ เหงือกใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยเวลาเราขบเคี้ยวเรากินอาหารอะไรไปเนี่ย เราก็ไม่มีความมั่นใจนะคะและการใช้สำเนียงการพูดเนี่ย มันจะบ่งบอกได้เลยนะคะ ว่าสำเนียงมันผิดเพี้ยนไป เพราะว่ามันมีโพรงอยู่ในช่องปากเราใช่ไหมคะคือโพรงก็คือเราไม่มีฟันอ่ะ พอไปใส่ฟันไปครอบเป็นสะพานฟัน การพูดสำเนียงฟันมันก็ดีขึ้นนะคะ การที่เรายิ้มหรือพูดเราก็มั่นใจขึ้น โดยเฉพาะด้านข้าง ไม่รู้เห็นกันไหม เนี่ย ด้านข้างนะคะ ดูแลสุขภาพฟัน ถ้าคุณเพิ่งมาอยู่เมืองนอกนะคะ แล้วคิดว่าจะอยู่แบบถาวรนะคะ สุขภาพฟันนี่เรื่องใหญ่ และอย่างถ้าคุณทำงานด้วยตัวเองเนี่ยนะคะเราก็ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับข้าราชการหรือไม่มี benefit cover อะไรประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยคุณก็ลองกรอกของหลวงดูจนกว่าที่ว่าคุณจะได้ก็คือคุณต้องเป็น Canadian ก่อนนี่พูดถึงแคนาดานะประเทศอื่นปนุษไม่รู้นะคะ ก็ถือว่าเรามาอยากมาแบ่งปันให้ฟังนะคะว่าเอออยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย บางสิ่งบางอย่างเราไม่คาดคิดว่าเราจะได้ เราก็ได้นะคะ บางทีปนุษคิดว่าถ้าปนุษอยู่เมืองไทยเนี่ย ก็จะได้อะไรอะอะไรบัตรทองบัตร30แต่เรื่องฟันเนี่ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะมีปัญญา ไปทำฟันหรือเปล่าเพราะมันก็แพงถูกไหมคะแล้วด้วยอาชีพที่ปนุษขายของเครื่องสำอางอยู่ในห้างอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีbenefit อะไรมากมายอยู่แล้วในช่วงนั้นนะคะถือว่าช่วงนี้บั้นปลายของปนุษเนี่ยโชคดีที่ มีโอกาสมาอยู่ต่างประเทศนะคะมันก็มีชีวิตเหงานะคุณแต่มันก็มีส่วนที่ดีแล้วก็ส่วนที่ไม่ดีของชีวิตนะคะก็เลยตอนนี้คิดว่าเออตอนนี้เรา50แล้วจะ54แล้ว เราก็ดูแลสุขภาพเรานะคะให้ดีกว่าตอนเราเป็นวัยรุ่นนะคะต้อง take care ทุกอย่างแม้กระทั่งฟันนะคะฟันรากฟัน ป้านุชนี่ทำฟันมานี่ก็จะได้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะใช่แล้วตั้งแต่ปี 2019 เพราะก่อนหน้านั้นก็พยายามที่ หลีกเลี่ยงการขบเคี้ยวของที่แข็งนะคะน้ำแข็งหรือกินอะไรแล้วแต่ที่รู้สึกมีอาการแบบมีสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ฟันเราต้องใช้แรงเยอะๆอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจขึ้นนะคะ ยิ่งเวลายิ้มด้านข้างเนี่ย ถ้าใครนั่งข้างๆป้านุชเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันเป็นโพรง คุณสังเกตไหมบางทีเราไปคุยกับงานกับใครหรือเงี้ย แล้วถ้าเกิดคุณภาพพจน์ คุณไม่ดี โดยเฉพาะช่องปากแล้วคุณทำงานเกี่ยวกับการพูดอ่ะ มันก็ทำให้เราเสียบุคลิกนะคะ แล้วก็เสียสุขภาพด้วย เพราะเวลาถ้าเกิดคุณอายุมากขึ้น การกินการขบเคี้ยวของคุณที่จะลงไปในลำไส้ของคุณนี่ก็เป็นประเด็น ฉะนั้นป้านุชก็บางทีไม่แน่นะ ไม่แปลกใจว่าทำไมเราท้องผูก เพราะว่าระบบการย่อยอาหารของเราน่ะ มันไม่ดี เพราะช่วงนั้นเราไม่มีฟันกรามที่จะบดเคี้ยวอาหาร ถูกไหมคะ แต่ตอนนี้ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ดี 100% โอเคนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันในเรื่องของการไปหาหมอฟันที่นี่นะคะ แล้วก็การอยู่ต่างประเทศแล้วเราได้ benefit ที่ หลวงเขาดูแลสุขภาพฟัน นะคะ แล้วก็สุขภาพเวลาที่เราไปโรงพยาบาล เมื่อวานนี้ป้านุชก็ไปหาหมออัลตราซาวด์ไม่ใช่หมอสิ เป็นคลินิกที่แพทย์ประจำตัว ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของมดลูกนะเขาส่งไปให้เราตรวจอัลตราซาวด์เพราะว่าป้านุชเนี่ยยังมีรอบเดือนไหลอยู่นะคะ ก็ทั้งๆที่มันไม่สมควรที่จะไหลแล้วก็ยังมีอาการ เนี่ยค่ะเรื่องฮอร์โมนกับผู้หญิงวัยทองเป็นเรื่องใหญ่นะคุณ ไอ้ใหญ่ในข้อนี้เนี่ย ก็คือเราไม่มีความเป็นอิสระในการแบบไม่ต้องใส่ผ้าอนามัยเรื่องของเรื่องนะคะ มันเป็นเรื่องของละเอียดอ่อน ฉะนั้นป้านุชอยากจะออกมานั่งเมาส์นั่งเล่า ให้สาวๆหลายๆคนที่ อาจจะเป็นปัญหาเดียวกันแล้วไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก่อน หรือคุณเป็นปัญหาแล้วมีปัญหาแล้วแต่ไม่กล้าที่จะคุยกับคนรอบตัวเราสามีเราหรือ แพทย์ประจำตัวเราไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายนะคะ คุณต้องดูแลสุขภาพแล้วยิ่งถ้าคนมีรอบเดือนผิดปกติเนี่ยคุณต้องรีบดูแลเพราะว่ามันจะมีผลเกี่ยวกับ มดลูกนะคะเป็นมะเร็งในมดลูกปากมดลูกทุกอย่างแม้กระทั่ง อารมณ์ของเรานะคะเพราะยิ่งถ้าคุณอายุสูงวัยขึ้นเนี่ยทุกอย่างมันจะค่อยๆถอยลงแล้วฉะนั้นเราก็ต้องดูแลไอ้สิ่งที่เรายังมีอยู่ให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะถ้าใครอยากสนใจหรืออยากรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหลังวัย50นะคะหรือเริ่มที่จะมีปัญหาในเรื่องของรอบเดือนนะคะก็แวะเข้ามาช่องของป้านุชนะคะ Nuchy Storytelling ThaiCanada ป้านุชไม่ใช่แพทย์ป้านุชไม่ใช่หมอนะคะจะมาแชร์ในเรื่องประสบการณ์ที่ตัวเองกำลังเกิดขึ้นในช่วงของวัยทองณตอนนี้นะคะแล้วก็เรื่องวาไรตี้หลายรสชาตินะคะตอนมาอยู่เมืองนอกออกเดทกับผู้ชายต่างชาติที่นี่ การทำธุรกิจนวดไทยนะคะตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะคะก็เลยอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก โดยที่เราจะต้อง เขาเรียกอะไรสู้อยู่คนเดียว หัวเดียวกระเทียมลีบ แต่ก็ต้องอยู่ให้ได้ ถ้าเราไม่มีใครช่วยเราก็ต้องอยู่ให้ได้ ก็อย่างป้านุชนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเมาส์เรื่อง ประสบการณ์เป็นเด็กเสิร์ฟนะคะ สนุกมากเลยนะคะ แล้วก็จากเด็กเสิร์ฟ ป้านุชไปทำความสะอาดบ้านได้ยังไง โอเคนะคะ วันนี้ก็ โอ้ ที่นี่นะคะ ไม่รู้ที่เมืองไทยนะ ที่นี่พอ dentist เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้ gift ก็มี ยาสีฟันกล่องเล็กๆ แล้วก็ไม้แปรงฟันนะคะ แล้วก็ floss ไหมขัดฟัน นี่คือของชำร่วยที่ทุกครั้งแพทย์ที่นี่เขาจะให้ติดมือมา มันก็ดีนะคะเผื่อเราไปเที่ยวต่างประเทศหรือต่างจังหวัดแล้วก็ได้ของพวกนี้แพ็คไปแล้วก็ทิ้งไว้เลยไม่ต้องเก็บมา ก็ถือว่านิดๆน้อยๆนะคะ สมัยก่อนได้เยอะกว่านี้นะคะตอนนี้ได้แค่นี้เอง ก็โอเคนะคะ ดูแลสุขภาพ ดูแลสุขภาพจิต สุขภาพกายนะคะ ทุกอย่างที่เป็นสุขภาพเรา สวยเรื่อง รอง strong เรื่องใหญ่ โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าว่าป้านุชอยากเมา ว่าเป็นสาวเด็กเสิร์ฟ แล้วก็เดทหนุ่มต่างชาติก่อนที่จะมาเจอพี่ทอมเนี่ย กับไอ้หนุ่มมอเตอร์ไซค์อ่ะป้านุช กว่าจะดันออกไปได้ ต้องใช้มารยาแค่ไหน <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวขอตัวไป ทานกลางวันก่อน สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลย Bye for now.